สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาชมถั่วฝักยาวรุ่นใหม่นะคะ เราปลูกถั่วฝักยาวใหม่อีกรุ่นแล้วค่ะ ก็ เป็นที่น่าพอใจ พอสมควร เพราะว่าชุดนี้ปลูกลงไปนี่เจอฝนตก ใส่ตลอดเลยค่ะ ได้รดน้ำไปแค่ไม่กี่ครั้งเอง นอกนั้นก็รับแต่น้ำฝนน้ำฝนนะคะ แต่ เรื่องโรคของเขานี่ก็ ยังคงมีอยู่เช่นเดิมละค่ะ นี่นะคะ ดูที่ใบ ก็ยังคง มีโรค คล้ายๆเดิมอยู่นะคะ แต่ก็นั่นแหละเราต้องมาดูแลบำรุงเขาตั้งแต่เขาเริ่มขึ้นอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็คือว่า ไปทำอย่างอื่นแล้วก็มีเวลาน้อยที่จะแวะเวียนมาดูเขาก็จะแค่ มองดูตอนเดินผ่านไปผ่านมาเท่านั้น ไม่ได้เข้ามาดูแลแบบจริงๆจังๆ วันนี้นี่ก็คือจะออกมาถากหญ้าถั่วอีกแล้วค่ะหญ้าถั่วยังถากไม่เสร็จเลย ฝนตกบ้างอะไรบ้างถากไปเช้ามาถากบ่ายฝนตกอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เลยไม่เสร็จสักทีแล้วหญ้าก็ ไม่ค่อยตายดีด้วยค่ะไอ้ตรงที่ถากไปแล้วก็ยังมี โผล่ขึ้นมาอีก ก็น่าจะต้องได้ตามเก็บอีก ไม่อย่างนั้นกว่าถั่วจะโตหญ้าก็จะโตตามถั่วอีก ก็ทำเกษตรก็ต้องอย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าอยากให้ของเราดีต้องดูแลดีๆ <laughs> ก็พยายามแล้วค่ะ ที่จะดูแลให้ดีๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ดีได้ดั่งใจ นี่ค่ะสะเทือนหรือเปล่า เออ ใบเขา ก็น่าจะเป็นเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็มีราขึ้น ไม่แน่ใจอีกว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยมีรา เป็นไปทั่วเนาะ ปลูกไอ้นั่นปลูกไอ้นี่ก็เป็นไปเรื่อยค่ะ โอ้ยบนโรงงานเขาอะไรกันเนี่ย เสียงดังเข้าไปในโทรศัพท์หรือเปล่าไม่รู้ เขาคุยอะไรกันเสียงดังดัง นี่นะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ก็ชมกัน พอเพลินๆนะคะ แมลงกวนใจก็เยอะนะคะเนี่ย แมลงหวี่บินมาตอมหน้าตอมตา ตอนไปถากหญ้าก็จะมาตอมกันให้รำคาญ ก็เขาเริ่มแตกยอดเตรียมพร้อมที่จะ เลื้อยขึ้นแล้วนะคะ เราก็เลยต้องเตรียม เสาหลักมาปักเอาไว้ให้แล้วค่ะ แต่ก็ยังปักให้ไม่หมดนะคะ มาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้เองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อ เพราะว่า ไม้ที่ตั้งเสาของเราหมด <laughs> เก็บของเก่ามาใช้อะนะคะ มันยังไม่พอตลอดไปถึง หัวร่องนู่นก็เลย มาได้แค่ตรงนี้ มีงานหลายอย่างนะคะ ต้องไปทำตรงนู้นตรงนี้ก็เลย ตรงนี้ยังเตรียมให้ไม่ครบ นี่ ก้านนี้ก็ใบเป็นโรค เด็ดออก ก็เหลืออีก น่าจะต้องใช้เสาอีกสองต้นนะคะ ตรงนี้ เสาอีกสองต้นเพื่อที่จะได้ เอาไม้มาพาดแล้วก็ปักหลักนะคะ ตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำหญ้าด้วย ถั่วตรงนี้หญ้าก็เยอะ ว่าแล้วก็ถอนสักหน่อย ถอนต้นไหนคว้าได้ก็ถอนถอนไปสักหน่อยนึงก่อน <laughs> แดดพอเป็นใจนะคะ จะออกมาถากหญ้าถั่วอีกนี่ก็คือแดดร่มลมตกพอได้อยู่ คงจะได้ทำต่ออีกสักหน่อยนึง หญ้าก็โตไวๆค่ะหญ้าถั่ว ถั่วลิสงนะคะหญ้าถั่วลิสง ก็ อืม อุ้ย โดนขากล้อง เอ่อ ที่ตรงนี้เคยมีต้น ผักเสี้ยนขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็เขามีเม็ดมีอะไรเม็ดเขาก็ร่วงอยู่ก็เลยเนี่ยแตกต้นขึ้นมาค่ะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน น่าจะเดี๋ยวได้ถอนไปให้เพื่อนบ้านนะคะ แต่ต้นไม่สวยเลยโดนตัวแมลงมา เกาะกัดกินใบ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบความสำเร็จกับ งานการหน้าที่ที่ทำอยู่ทุกๆอย่างนะคะ ย้อนกลับมาชม ตรงด้านหลังอีกสักนิด <laughs> อีกสักหน่อยนึงค่ะ เพราะเวลาเรายัง <laughs> เวลาเรายังไม่ครบนะคะ จะทำพรีเมียร์ก็สัก แปดเก้านาที นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ